ดีเจพุฒลงมือเองปอกทุเรียนให้หลานรักได้ยินคำพูดน้องปีใหม่ถึงกับยิ้มแก้มปริเลย เรียกว่าเป็นแทบจะทุกอย่างให้กับหลานสุดที่รักเลยก็ว่าได้สำหรับดีเจพุฒพุฒิชัย พอเมื่อไหร่ที่ได้เจอหรืออยู่กับน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอร ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างน้าหลานมาให้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุดดีเจพุฒก็ได้เผยคลิปขณะที่ตนกำลังลงมือปอกทุเรียนด้วยตัวเอง เพื่อให้น้องปีใหม่ได้ทาน พร้อมกับเขียนแคปชั่นบ่งบอกความคิดถึงอีกว่า วันหลังนะพุฒผ่าให้กินอีกเอาเปล่า งานนี้แอฟทักษอรถึงกับรีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแทนทันทีว่า พี่ปีกับพี่เปิ้ลอยากพุ่งไปหาตอนนี้เลยค่ะ ดูอบอุ่นทั้งในจอและนอกจอแบบนี้ เริ่มอยากจะเห็นอีกหนึ่งบทบาทของหนุ่มพุฒที่หากภรรยาสาวจุ๋ยวรัทยาได้คลอดลูกออกมา ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงคนนี้คงจะขี้อ้อนและติดลูกมากๆแน่เลยจ้า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ